ผู้เชี่ยวชาญจีนเตรียมรับมือเงินเฟ้อสหรัฐหลังทุ่มเงินอัดฉีดเศรษฐกิจ แต่ด้วยความที่สหรัฐมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลก อาจจะทำให้รอดตัวไป แต่ประเทศเล็กๆจะได้รับผลกระทบไปตามๆกัน ด้วยเหตุนี้จีนจึงเร่งดันหยวนให้ขึ้นแท่นระดับสากลให้เร็วยิ่งขึ้น สื่อกบธรรมรายงานว่าด้วยความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจากโควิด สิบเก้า และผลกระทบจากนโยบายการเงินการคลังของสหรัฐ จีนจำเป็นต้องตระหนักถึงความเสี่ยงทางการเงิน ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่จะเพิ่มสูงขึ้น ตามรายงานนโยบายการเงินประจำปีที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกับการที่ธนาคารกลางของสหรัฐย้ำในการประชุมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่า แม้จะยังไม่ถึงเวลาพูดคุยเกี่ยวกับการลดระดับนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณ และยังคงส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจน ในขณะเดียวกันธนาคารกลางรายใหญ่ของโลกก็ยังคงมีท่าทีที่ไม่พอใจเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามอัตราเงินเฟ้อของผู้บริโภคสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งสูงกว่าประมาณการไว้ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตร แนวโน้มเงินเฟ้อในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาของตลาดตราสารหนี้สหรัฐพุ่งขึ้นสูงระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างต่ออัตราการแลกเปลี่ยน ภาคการเงินและเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์และผู้สังเกตการณ์ทางการตลาดหลายคนเชื่อว่าความเสี่ยงที่จะเกิดเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบกว่าทศวรรษ และมีความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้ ซึ่งจะส่งผลให้สภาพคล่องทางด้านเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบอย่างหนัก แม้ในขณะนี้เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังจะฟื้นตัว แต่ตลาดการเงินแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของความวุ่นวายด้านอัตราดอกเบี้ย และเมื่อธนาคารกลางสหรัฐกำหนดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็จะเกิดผลกระทบต่อตลาดสหรัฐ และตลาดทั่วโลก แม้ทางด้านการตลาดและการเงินของสหรัฐจะมีระบบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งเชื่อกันว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถรักษาเสถียรภาพของตลาดสหรัฐได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงิน แต่อย่างไรก็ตามอาจก่อให้เกิดวิกฤตที่ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนา เนื่องจากนโยบายการเงินของสหรัฐที่เข้มงวดขึ้น และทำให้ประเทศเล็กๆอาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงเกินไปด้วยเหตุนี้จีนจึงจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยที่จีนจำเป็นต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงของอัตราเงินเฟ้อของราคาสินทรัพย์ทั่วโลกอย่างใกล้ชิด ที่อาจจะทำให้เกิดภาระหนี้ที่มากเกินไป และสร้างความวุ่นวายในตลาดการเงิน ดังนั้นแล้วจีนจึงต้องมีความเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์เงินเฟ้อนี้ โดยจีนจะทำหน้าที่ในการเร่งบทบาทของเงินหยวนบนเวทีโลกให้มีบทบาทมากยิ่งขึ้น เพื่อใช้เป็นตัวช่วยประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้น